ต่าย ชุติมาเฉลยแล้วไปทำอะไรที่พัทยา หลังจากเป็นที่ทีมพิธานั้นก็ได้พาลูกสาวน้องพิมพิมไปพักผ่อนหย่อนใจที่ทะเลพัทยา จังหวัดราชบุรีพร้อมกับโพสต์ภาพกับลูกสาวระบุข้อความว่าได้แปลได้ว่าเป็นหน้าที่ไปด้วยกันนั่นเองเดินท่ามกลางชาวเน็ตก็เข้ามาให้กำลังใจขอให้พักผ่อนให้เต็มที่ ขณะทางด้านชาวเน็ตก็แอบจับสังเกตว่าต่าย ชุติมากับเช็คอินที่แฮชแท็กสถานะที่ทะเลพัทยาเช่นเดียวกัน แต่ภายหลังก็ได้ลบสตอรี่ดังกล่าวทิ้งออกไปในตรงทรงผมนั่นเองที่น้องพิมพิมพ์พิมพิมพ์นั้นถักเปียนั่นด้วยได้เห็นเรียบร้อย แต่น้องพี่ทิมพิธานั้นก็ได้พาและแพ็คกระเป๋ากับผู้หญิงที่ท่ามกลางชาวเน็ตก็หลุดลุ้นว่าเอ๊ะจะไปด้วยกันหรือเปล่าหรือไม่ ก็ต้องบอกเลยว่าเคลียร์ชัดเจนนะคะ จากเมื่อล่าสุดฟังจากปากของต่าย ชุติมาเฉลยแล้วค่ะ ลงสตอรี่ไม่ได้ทำอะไรที่พัทยาค่ะ ทีมพิธานั้นก็พาลูกสาวน้องพิมพิมไปทะเล แต่งานนี้โดยต่าย ชุติมาก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเป็นครั้งแรก ทีมพิธาก็พาพักผ่อนกับที่พัทยาหลายคนก็รู้ว่าเราไปด้วยกันไหมนั่นเองต่ายก็ตอบเลยว่ากล่าวว่าไม่ได้ไปด้วยกันค่ะทุกเรื่องที่ไม่ต้องไปโยงหมดเลยนะคะ พัทยาก็คือตนก็หลังเข้าไปหรือว่าตนก็เองก็ไม่ได้ไปเชียงไม่ได้ไปเชียงใหม่คนที่จะไปถามถึงงานว่าเราจะกับใครนั่นเองบอกเลยว่าซ้ำว่ารูปรอบครอบครัวกันเยอะในเน็ตนั่นเองถามว่าจะรู้สึกยังไง คนก็ลุ้นว่าจะรีเทิร์นอยู่ไหมตนก็ตอบแค่เขาว่าน่าน่าจะจิตดังนั้นอย่างที่บอกว่าเราทำหน้าที่พ่อแม่ของน้องพิมพิมกันแฮปปี้ดี